กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับ LINEเกมเศรษฐีนะครับรอบ รองชนะเลิศนะครับผมหรือเปล่าไม่รู้ รอบที่สองครับมันเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ รอบนี้ก็เจอเบอร์ศูนย์สี่กับศูนย์หกนะครับ ผมก็ไม่ทราบชื่อครับ โอ้โหเปิดมาผมได้สี่นะครับเบิ้ลสี่ ห้าได้ไหมห้า ได้ด้วยนะครับผม รอบแรกก็ชนะคุณอะไรเนี่ย รอติดตามชมเลยนะครับผม นี่ครับเบอร์พี่ศูนย์สี่นะครับ กับศูนย์หกนะครับนี่เบอร์ หกสิบแปดนะครับพี่ก้องนะครับผมคู่ผมครับ โอ้โหโดนเขาก่อนไปแล้วนะครับมันสงสัยคูณห้าคงไม่ได้เลยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับตัวผมนะครับ ไม่เก่งครับ โอ้ยพี่กองมาแรงเบิ้ลสิบสองเลย โอ้โหห้า โอ้คูณสองไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คอนแทนตินมาเป็นสิบโคตรไม่เป็นไรครับผม โอ้คอนแทนตินนี่สุดยอดครับ ผมไม่มีผมอยากได้มากๆเลยบอกเลย แต่ก็ไม่ได้อะทำยังไงมันถึงจะได้ ตามผมเลย เบิ้ลหกโอ้โหดูทำ หมวกผมมันหมวกเก่าครับทอยอะไรไม่ค่อยดีแล้วครับ <laughs> เขาติดนั่นผมก็โอ้โหแต่ละอย่าง ดูว่าทอยสุดนะครับ ก็ยังไม่ถือว่ายังไม่ค่อยดีนะครับยังไม่ค่อยแม่นครับ ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับ ดาร์กอารีนานะครับใช่หรือเปล่าหรือว่าอารีนาธรรมดานะครับ อ๋อได้คูณสองแล้วหนึ่งที่โอ้โหมาแรงเบอร์สิบสองเลย จะได้คูณสองหรือเปล่าต้องรอชมกันครับ ทำไมพี่ไม่เบิ้ลยาวๆเลย จะได้ขึ้นเครื่องบิน โอ้โหโดนยึดไปครับหนึ่งเมือง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เก้าขอเก้า โอเคครับได้อยู่ครับได้อยู่ ผมทอยหกไม่ค่อยจะแม่นนะครับทอยยากครับหกผมว่า โอ้โหกล้องบินออกอ่ะโอ้โหบินด่วนด้วย ดูยึดเมืองแน่เลย โอ้โหออกอีกแล้ว บินด่วนนี้ปะเนี่ย ไม่ด่วนนะครับ สุดยอด โอ้พี่ก้องมาซื้อคืนไว้ครับ จากคอนสแตนตินครับเข้าไปแปดนะครับ ปารีสนะครับปารีส หกผมว่าไม่ได้ได้แปดมั้งดูแล้ว นั่นไง ไม่เป็นไรครับ หกมันทอยยากครับสำหรับผม มันไม่ได้ทอยง่ายๆนะ โอ้โหหมวกออกอีกโอ้โหดูทำจะออกดีไปไหนอยากจะรู้ ผมนี่ไม่ออกเลยอ่ะ อ๋อลอยเข้า เสียวเครื่องค้างจริงเลย โอ้โหบินด่วน เลยเชื่อเลยเชื่อโอ้โห สุดยอด ซื้อเอาซื้อเอาซื้อเอา โอ้โหซื้อนะครับไม่เป็นไรครับ แพ้ก็แพ้ครับชนะก็ชนะไม่คิดอะไรมาก โอ้โหสามเมืองด้วยนี่เสร็จเด็ดแลนด์มาร์กเลย อ้าวอัตโนมัติไปแล้วนะครับ โอ้มาสิบเอ็ด แต่ก็ดีอยู่ครับ เผื่อได้คูณสามเผื่อได้คูณสาม ถ้าผมเบิ้ลสิบสองแล้วเบิ้ลสองได้คูณสามเลยเนี่ย แต่พอดีว่าผมมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะ หมวกกันน็อกก็หมวก บ้านๆนะครับไม่ได้ดีอะไร หกให้แปดอัพเบิ้ลด้วยโอ้ย เหนื่อยใจ เบิ้ลสิบสองเลย โอ้โหเบิ้ลสิบสองให้สิบ สิบสองสิบสอง ให้เก้านะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ้าวลายเข้าครับ มีคนมาขอเข้าแคนนั้นเนี่ย เดี๋ยวต้องไปคุยกับหัวหน้า หัวหน้าแคน โอ้ยโอ้เจ็บเจ็บ คอนเลนโอ้โหออกอีกครับหอกกาทีน่า ถ้าผมได้สิบเอ็ดก็ถือว่าจบเกมนะครับผม โอเคครับสำหรับรอบแรกก็ขอจบไปแค่นี้นะครับผม เราก็ไปติดตามชมรอบสองกันเลยครับ ไป โอเคครับรอบที่สองนะครับ รอบนี้ถ้าชนะก็ถือผมชนะนะครับ ถ้าแพ้ก็แข่งกันอีกรอบครับ โห LINE เข้าจังเลยเดี๋ยวผมไปตอบนะครับผมตอนนี้ขอแข่งกันครับ ครั้งนี้ผมอยู่ที่ที่อะไร ที่สี่แน่เลยผมว่า ไม่ที่ที่สี่ไม่ที่สี่ที่สองอ่ะที่สี่มั้ง ผมครับลืมไม่ได้ดูด้วยเมื่อกี้ ที่สี่นะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับ ชิวๆครับ โอ้โหมาสิบนะครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรจัดเลยนี่คูณสี่ คอนตินเบิ้ลสี่เนี่ยพี่อะไรไม่รู้อ่ะผมเรียกศูนย์หกแล้วกันนะครับเบอร์ครับ โอ้โหโดนน็อกเกาะแน่เลย โดนนั่นแน่ ได้อะไรได้อะไรโอ้โหได้สิบสองเองดีไม่ติดคุก โอ้โหชนขึ้นชืน ได้อยู่ไม่โดนน็อกเกาะแล้ว หมวกใหม่ออกดีมากบอกเลย เหนื่อยใจเลย คอนแตนตินนะครับ โอ้โหโดนเกาะไปแล้ว งั้นผมมาเกาะข้างหน้าผมแล้วกันโน่นไปโน่นดีกว่า ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โหหอกหอกหอกเอ้ย คำเตือนขึ้นเลย โอ้โหทอยโอ้โห โอ้โหกล่องบินออกอีกแล้ว อะไรจะดวงดีเช่นนี้ โอ้โหพี่กองเบิร์นสิบมาเลยครับ โอ้โหเบิ้ลสิบสองมาเลยครับเอาลายเข้าอีกแล้ว โอ้โหโหดจริงๆ อ๋อ ชมไปนี่เลยไม่เป็นไรครับ ตาพี่ศูนย์หกนะครับคอนสแตนตินครับ อยู่ไหนเนี่ยอ๋อ โดนยึดเมืองไปแล้ว เบิ้ลสี่ได้ไหมได้ดิโอ้ แต่มันไม่เบิ้ลนะไม่เป็นไร ผมอยากได้แปลนะเนี่ยแต่ไม่มีอ่ะ เศร้าแป๊บ สงสัยรอบนี้แพ้ครับชัวร์ๆครับ แน่นอนผมว่า โอ้โหการนางฟ้านะครับ โอ้โหหมวกออกดีมากอะบอกเลย หกผมว่าพี่ก็ต้องเอาหก แต่แบบมันยากอะ โอ้ยใช้ก๊าซด้วย อือหือคอนตินมาแรงมาแรง แล้วอะไรเนี่ยโอ้โหทอยจุดได้แค่หกเอง เออเหนื่อยใจ เจ็ดได้ไหมได้ไปเก้าอีกผมว่ามาแล้ว โอ้โห ร้องไห้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเลยอย่าเลยโอ้โห ใจเย็นครับใจเย็น โอ้ยโอ้โหอันนี้ผมลืมลืมลืม โอเคจากนั้นก็ดักเขาไปได้นะครับ ตาพี่ศูนย์หกนะครับผม โอ้แปดนะครับ หรือว่าดักเมืองไว้ก่อน ยึดไปครับยึดไปไม่เป็นไร โอ้ได้ออกจากคุกแล้วดีสำรวจเกาะล้างเสร็จแล้วไม่เจออะไรเลย โอ้โหไม่บินด้วยอือหือของไม่ดีครับ ไม่ใช่ครับมัน ยังไงไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกครับ แบบมันไม่ค่อยออกครับ ถ้าออกมันก็ออกดีไม่ออกก็ไม่ออกเลย อ๋อตาใครเนี่ยโหดาคาริน่าหรือทีน่าก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจ โอ้โหขึ้นเครื่องบิน โอ้โหแพ้ครับรอบนี้ ผมก็ทอยไม่ดี ยอมครับยอมครับรอบนี้ไม่ไหวจริงๆ อือหือ สุดยอดล่อท้องช้างเลยอ่ะ โอ้ยวันสิบด้วยโอ้ย ดูตังค์สิครับรออะไร โอ้โหเสร็จอย่างนี้เสร็จ อือหือเหลือเมืองเดียวสี่ด้วยใครๆก็ทำได้ สี่ไม่ใช่เรื่องยาก โอ้คอนตันตินมัน คอนตันตินก็อยู่ก่อนผมอะ รอบนี้ยอมครับ อ่ะอาจจะมีเสียงอะไรรบกวนบ้างนะครับก็ขอกลับไปนานไปด้วยนะครับผมอยู่ในห้องมันน่าเบื่อครับรำคาญครับ โอ้ไม่เป็นไรครับรอบนี้ก็เดี๋ยวว่ายอมครับ ตัดได้ป่ะตัดได้ป่ะ โอ้โหขึ้นบินนะครับโอเคครับยอมครับรอบนี้ครับ รอบที่สามเจอกันใหม่ครับ รอบที่สามก็แพ้ผมว่า อ่ะโอเคมาก็รอบที่สามนะครับรอบสุดท้ายนะครับตัดสินนะครับว่าจะไปได้ จะได้ไปเล่น รอบชนะเลิศหรือเปล่านะครับไม่รู้ โอ้ได้ที่หนึ่งนะครับถือว่าโอเคครับดีดี เมื่อกี้ก็ที่สามที่สี่นะครับโอ้โหสุดยอด โอ้โหพี่ก้องมาเบิ้ลสิบเลยครับ เอ้ย ผมได้ที่สามดิ โอ้ยหลงดีใจไปซะโอ้ อ่าคอนตินตินเบิ้ลสิบสองเลยนะครับผม สุดยอด ผมสิบเอ็ดไปก่อนแล้วกัน <laughs> ลืมลืมนึกว่าสร้างสามหลังได้ เกิดอาการหลอนนิดนึงนะครับนิดๆหน่อยๆอือหือเกือบได้เกาะ แต่ยังไงเขาก็ต้องได้อยู่แล้วคอนแตนตินสักอย่าง สบายแปดอย่าง อือหือมาเบิ้ลสิบสองแล้วครับสุดยอดโอ้เบิ้ลเซฟ ต่อไปห้าเลยห้าเลย คูณสามยังดีเอ้ามันอัตโนมัติเองอะ ห้าแจ๋วสุดยอดเลยพี่ก้อง โดนตัดไปแล้วโอ้มีมินตามด้วย ผมไม่ได้หรอกเจนนะมันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผมทำได้ทำไมอ่ะ โอ้โหแล้วละโคงออก อย่าเลยอย่าเลยโอ้ย งั้นได้คูณห้าแล้ว ขอโทษจริงๆครับโอ้โหให้สี่ขอโทษเลยขอโทษจริงๆครับ โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่งดอกหนึ่งเกาะ อ่าพี่ก้องมีคืนนะครับ คูณสามคูณสองก็ได้ครับไม่ไม่คิดอะไรมากครับ แต่คงจะแพ้ครับผมว่า ไปไหนดีสิบสองนะมะออกไหมออกด้วยแจ๋ว หมวกนักแข่งชำนาญนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับดีดี เจ็ดเดโอจะห้านะ โอเค ก็ถือว่าดูดีครับดูดีโอ้โหหมวก โบนะครับริบบิ้นนะครับ ไม่มีบินด่วนครับไม่ได้เอามาครับ พี่ก้องสามกับห้าอะไรก็ได้อะ โอ้แจ๋วแจ๋ว ตาคอนดันดินแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถกดติดตามเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากผมได้เลยครับบ๊ายบายครับผม